สวัสดีครับพี่น้องมาเบิงเด็กน้อยกินมะยมครับมาเบิง ว่าแต่ละคนกินแล้วสีหน้าสีตาสีแสดงอาการแบบแซ่บกันบ่ อร่อยกันขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เริ่มจาก นี่ครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ต้นข้าวครับ
แล้วอีกคนชื่ออะไรครับ
โตโต้ครับ
โตโต้แล้วอีกคนชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องตีนครับ
เอาน้องตินมานั่งเขาเลยมา มากินให้
น้องตีนก็กินไม่เป็นครับ
เอาละฮะเดี๋ยวมาดู
กินเองครับ
เห็นนะครับ เดี๋ยวค่อยทีละคน เป็นไงบ้างครับ
หวานอร่อย มาก
เชื่อได้ป่าวว่าหน้าตายัง <laughs> หลับตาปีเงี้ยเดี๋ยวน้องโตโต้มาครับ
เค็ม
เค็ม แล้วอะไรอีกฮะเปรี้ยว
เปรี้ยว แย่แล้วก็
แล้วเป็นไงครับสรุปแล้วแบบพอกินได้ไหมแบบเนี้ยพอกินได้ไหม อร่อยไหมครับ ไหนทำหน้าอร่อยสิ ไม่ <laughs> หน้าอร่อยแบบนี้อ้าวต่อไปครับ ต่อไปเป็นน้องตินน้องติน อ้าวได้บอกเขาจะรีวิวมากินเลย คือว่าน้องตินเขาไม่กินครับก็ไม่ต้องให้มันเล่นด้วยไล่ออกเลยจากกลุ่มเลยครับ ไปชิวชิวชิว โอเค ไปละ
น้ำมันเล็ดพี่น้อง เบิ่งเด้เบิ่งเด้อ ข้าวแล้วมันเล็ดอ่ะ
ดูเด็กใต้พูดอีสานนะ เบิงเด้อเบิงเด้อ
นี่แก้วได้บ้านี่
แก้วได้บัดเนี่ย <laughs> เด็กใต้พูดอีสาน
เอ๊ะ กินเมล็ดเข้าไปด้วย
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บอีหลีจัว ข้าวกินเมล็ดด้วยป่ะ ไม่กิน กินนะหมดเลย เอา ตอนนั้นเรากินเราขี้ออกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ผมกินบ้างเดี๋ยวผมกินบ้างครับ ผมซดเลยนะ กล้องก่อน นี่ จับให้หน่อยน้อง นี่ดู
ไหนเลย
กะปิเต็มเต็มน้ำปลาเต็มเต็มน้ำตาลด้วย อื้อหือ หวานมาก
อารมณ์แบบ
ตินอย่ามาที่ตินอย่ามาขวาง
เปรี้ยว
ฝัน
ไอ้เพิ่งปิดเสียงปิด
จบคลิปก่อนไม่ไหวแล้วผมไปขี้ก่อน